ท่านนายกคะทำไมเหรอครับดร.มัลลิกา ท่านนายกจะเลือกระหว่างคนแก่ของประเทศไทยกับคนแก่ของเขมรเลือกคนแก่ประเทศอะไรคะ ท่านนายกคะอะไรดร.มัลลิกาเด็กของประเทศเขมรกับเด็กของประเทศไทยท่านนายกจะเลือกรักษาเด็กของประเทศอะไรคะ ท่านนายกคะอะไรดร.มัลลิกาแล้วทีนี้คนพิการของประเทศไทยกับคนพิการของประเทศเขมรเนี่ยท่านจะเลือกคนพิการของประเทศอะไรนะคะท่านคะ ท่านนายกคะอะไรอีกอะดร.มัลลิกา ระหว่างทหารเขมรกับทหารไทยท่านจะเลือกรักษาอธิปไตยรักษาทหารอะไรคะรักษาขาของทหารประเทศอะไรคะ <coughs> ท่านนายกคะอะไรอีกอะดร.มัลลิกา ว่า ระหว่างอธิปไตยประเทศไทยกูเนี่ยกับอธิปไตยประเทศเขมรเนี่ยท่านที่เลือกเนี่ยจะรักษาอธิปไตยประเทศอะไรคะ มึงจะทำไมล่ะคะท่านนายกรัฐมนตรีมึงก็เลือกมาสิคะ เลือกมาว่าจะรักษาอธิปไตยประเทศกูหรือว่าจะรักษาอธิปไตยประเทศมัน ทุกวันนี้เนี่ยรัฐบาลชุดที่แล้วก็รักษาอธิปไตยประเทศมันอยู่กับอังเคิลของมัน แล้วเนี่ยเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย ทำให้ประทับจิตประทับใจหน่อยไม่ได้หรือไงทำไมจะต้องรักษาอธิปไตยประเทศมัน มึงไม่สงสารคนแก่บ้านกูมั่งเหรอไม่สงสารคนแก่บุรีรัมย์หรือไงตอนนี้ฝนตกเขาไม่รบกันมาสั้น ตอนนี้ฝนตกเขมรลุกมาเขาก็ไม่จับเขมรเขาสงสารว่าสั้น ตอนนี้ฝนตกนายกเขาก็สงสารเขมรว่าสั้น แล้วก็เขมรเนี่ยมีคนแก่มีเด็กมีคนชรามีคนชรามีคนแก่มีคนเด็ก มีคนพิการมีชาวบ้านตาดำๆว่าสั้นเขมรสงสารเขมรตาดำๆว่าสั้น และตรงชายแดนบ้านหนองจานผลักออกไปไม่ได้หรอกต้องใช้กระบวนการตามกฎหมายอย่างละเอียด มนุษยธรรมค้ำจุนโลกว่าสั้น ค่ะสงสารเด็กคนแก่คนชราคนพิการ ที่อยู่ตรงบ้านหนองจานซึ่งส่วนใหญ่เป็นเขมรว่าสั้น ท่านนายกคะทำไมเหรอครับดร.มัลลิกา ท่านนายกจะเลือกระหว่างคนแก่ของประเทศไทยกับคนแก่ของเขมรเลือกคนแก่ประเทศอะไรคะ ท่านนายกคะอะไรดร.มัลลิกาเด็กของประเทศเขมรกับเด็กของประเทศไทยท่านนายกจะเลือกรักษาเด็กของประเทศอะไรคะ ท่านนายกคะอะไรดร.มัลลิกาแล้วทีนี้คนพิการของประเทศไทยกับคนพิการของประเทศเขมรเนี่ยท่านจะเลือกคนพิการของประเทศอะไรนะคะท่านคะ ท่านนายกคะอะไรอีกอะดร.มัลลิกา ระหว่างทหารเขมรกับทหารไทยท่านจะเลือกรักษาอธิปไตยรักษาทหารอะไรคะรักษาขาของทหารประเทศอะไรคะ <coughs> ท่านนายกคะอะไรอีกอะดร.มัลลิกา ว่า ระหว่างอธิปไตยประเทศไทยกูเนี่ยกับอธิปไตยประเทศเขมรเนี่ยท่านที่เลือกเนี่ยจะรักษาอธิปไตยประเทศอะไรคะ มึงจะทำไมล่ะคะท่านนายกรัฐมนตรีมึงก็เลือกมาสิคะ เลือกมาว่าจะรักษาอธิปไตยประเทศกูหรือว่าจะรักษาอธิปไตยประเทศมัน ทุกวันนี้เนี่ยรัฐบาลชุดที่แล้วก็รักษาอธิปไตยประเทศมันอยู่กับอังเคิลของมันแล้วเนี่ยเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยทำให้ประทับจิตประทับใจหน่อยไม่ได้หรือไงทำไมจะต้องรักษาอธิปไตยประเทศมัน มึงไม่สงสารคนแก่บ้านกูมั่งเหรอไม่สงสารคนแก่บุรีรัมย์หรือไงไม่สงสารขาทหารบุรีรัมย์นี่บุรีรัมย์เนี่ย ฮะทหารก็ตุยไปหนึ่งคนแล้วเนี่ยพ่อแม่เขาอยู่ยังไงร้องไห้อยู่นั่นน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะรักษาประเทศไหนระหว่างสองประเทศนี้เลือกค่ะ รัฐบาลชุดนี้เลือกค่ะจะรักษาประเทศไหนมึงเลือกค่ะมึงจะเลือกรักษาเขมรหรือเลือกรักษาประเทศไทยมึงจะเลือกประชาชนไทยหรือเลือกประชาชนเขมรมึงเลือกเลย ขณะเดียวกันแหมไปสงสารคนแก่ประเทศเขมรมึงไม่สงสารคนแก่ที่อยู่ตะเข็บชายแดนประเทศกูบ้างล่ะ นั่งรอจนเหงือกแห้งอยู่แล้วเนี่ย ชะตาชีวิตชะตากรรมไปทำนาก็ไม่ได้ไปเก็บเห็ดเก็บหอยมาขายก็ไม่ได้ทำไมล่ะก็ระบุยมันวางเต็มดอยไปหมดอ่ะ ตกลงเนี่ยจะให้ประชาชนเนี่ยอยู่อย่างปกติสุขไม่ได้เมื่อไหร่แล้วยังไง มานั่งรออะไรอ่ะ ก็เปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็น่าจะมีความหวังแต่ปรากฏว่าเปลี่ยนรัฐบาลแล้วความหวังแม่ง upset มากกว่าเดิมอีกอ่ะ ทั้งหมดเป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนค่ะ ทั้งหมดเป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนค่ะท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีค่ะเป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนค่ะ ทั้งเมตรนะคะเป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนค่ะ เสียงสะท้อนจากประชาชน ประชาชนว่าจังสันล่ะประชาชนว่าจังสันมาละนะ ประชาชนมาจังสันว่าจังสันประชาชนว่ามาจังสันข่อยก็ว่าไปจังสันล่ะ ประชาชนเขาบอกว่าอย่าปากว่าตาขยิบจังสันล่ะประชาชนเขาบอกว่าอย่าปากว่าตาขยิบนะท่านนายกรัฐมนตรีตกลงท่านรู้หรือยัง ว่ามีใครมีผลประโยชน์อยู่ตรงตะเข็บชายแดนมันถึงเอเลอเตอร์กระเลอกระเจอแล้วก็ประจานผลงานอยู่ตรงจุดนั้นน่ะทำไมล่ะเขตจังหวัดสระแก้วเนี่ยมันมีอะไรนักหนา นะ ขณะเดียวกันเขตจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยมันอะไรนักหนาเขตจังหวัดตราดนี่มันอะไรนักหนาหาสามจังหวัดนี้มันอะไรนักหนาจังสั้นล่ะเขาถามมา จัดไปค่ะ คุณหนูฉีดสเปรย์อีกหน่อยเนาะ มามีขอฉีดตรงหูนะ นี่คือน้ำหอมคุณหนูก๊อบแก๊ปนะคะ มีใครอยากจะได้น้ำหอมคุณหนูก๊อบแก๊ปไหม อยากได้ไหมบ้านใครเลี้ยงสุนัขสัตว์เลี้ยงบ้างคะถ้าคุณซื้อ1ขวดดร.มัลลิกาจะแถมให้อีก1ขวดแล้วก็ขวดน้ำหอมเก๋ๆแบบนี้เลย เป็นขวดน้ำหอมแบบ กุชชี่กุชใจมากนี่คือน้ำหอมคุณหนูก๊อบแก๊ปเป็นสเปรย์น้ำหอมอย่างดีน้ำหอมคุณหนูก๊อบแก๊ปนะคะจัดไปเลยค่ะ ถ้าฉันทำน้ำหอมขายเนี่ยเธอจะซื้อกันไหม กูแทนที่จะทำน้ำหอมคนขายทำน้ำหอมหมามาขายวะ น้ำหอมหมามาแล้วเดี๋ยวฉันทำน้ำหอมคนน้ำหอมคนเนี่ยจะต้องนำเข้าหัวน้ำหอมมาจากฝรั่งเศสถึงจะดีที่สุดแล้วการนำเข้าหัวน้ำหอมมาจากฝรั่งเศสเนี่ย คืออีตัวหัวน้ำหอมเนี่ย ที่มันไม่ใช่สเปรย์น้ำหอมนะแต่มันเป็นหัวน้ำหอมเลยเนี่ยนะเธอมันพรีเมียม ฉันมันพรีเมียมแล้วก็ลงทุนแพงฉันก็เลยไม่อยากทำฉันกลัวราคามันจะสูงเกินแต่ถ้าเกิดจะให้ฉันเนี่ยไปทำน้ำหอมแบบที่มันอยู่ในตลาดทั่วไปอ่ะฉีดปุ๊บแล้วก็ ล่องลอยเป็นฝอยฝงแล้วเสร็จแล้วก็กลิ่นไม่ติดตัวเนี่ยกูไม่เอา กลิ่นไม่ติดตัวต้องคอยฉีดอยู่ตลอดเวลาไม่เอามันจะต้องฉีดทีเดียวฟืด เหมือนกับ น้ำหอมชาแนลอ่ะฉีดฟืดแล้วก็อยู่ติดยาวจนถึง4 ทุ่มเลยอย่างเงี้ยเข้าใจปะแล้วก็ใช้ไม่เปลืองเธอเข้าใจไหมคือฉันต้องการน้ำหอมพรีเมียมแบบนั้นเพราะฉะนั้นฉันต้องนำเข้าหัวน้ำหอมมาจากฝรั่งเศส นะคะ แต่ถ้าเกิดใช้น้ำหอมสเปรย์ธรรมดาเนี่ยนะคะ แบบมันไม่ติดมันกลิ่นมันไม่ติดนาน มันไม่ work ไม่อยากทำแบบนั้นขายถูกแต่ว่ากลิ่นไม่ work ไม่อยากทำ สบู่แดงเนี่ย ช่วยลดจุดด่างดำและฝ้ากระจุดด่างดำจ้ะ ค่ะแล้วก็มีเป็นเซรั่มบำรุงผิวด้วยจ้ะสบู่แดงนะคะ ถ้าอยากจะลงทุนประมาณ แบบคุ้มค่าซื้อสบู่แดงค่ะเพราะว่า289 บาทได้2ก้อนซื้อ1แถม1ลดฝ้ากระจุดด่างดำความกระจ่างใสเกิดขึ้นภายใน2ก้อนนั่นแหละ95ส่วนบ้านใครเนี่ย เป็นพวกบ้านสิว สิวดำสิวด่างสิวอะไรต่างๆสิวสารพัดถ้าใครมีปัญหาเรื่องสิวแล้วก็ผิวผดผื่นคันไปตะกร้าสบู่ดำ มันจะเป็นสบู่สมุนไพรผงเปลือกมังคุดและนวัตกรรม นะคะเพียงแค่อาบน้ำด้วยสบู่ดำสิวแห้งสิวหายสิว กระจายตัวหายเลยนะคะแต่ขณะเดียวกันผดผื่นคันก็หายภายในอาบน้ำครั้งเดียวนะคะสบู่ดำส่วนสบู่แดงเนี่ยมันจะเป็นสบู่เซรั่มบำรุงผิวแล้วก็เป็นเซรั่มจัดการเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำกระจ่างใส ถ้าเธอเคยใช้สบู่กระจ่างใสตัวใดก็ตามแต่ที่เธอเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแล้วเธอหยิบตัวไหนขึ้นมาฉันบอกได้เลยว่าฉันเนี่ยเป็นผู้ใช้บริการร้านสะดวกซื้อมาทุกยี่ห้อแล้ว ฉันพูดตรงๆไม่ได้บูลลี่ใคร ฉันได้พัฒนาทุกอย่างมาเป็นสบู่แดงของฉันแล้วเธอใช้ตัวนี้เลิศ ซื้อ1แถม1ฉันจัดให้ มันมีมาเพื่อจัดการผิวอันกระจ่างใสของฉัน ซื้อ1แถม1ค่ะ289 บาทเธอได้ไป2ก้อนกระจ่างใส สบู่แดงดร.มัลลิกาซื้อ1ก้อนแถม1ก้อนสบู่ดำก็ซื้อ1ก้อนแถม1ก้อนนะคะมันจะเป็นแบบสกินแคร์เป็นสบู่แนวสกินแคร์นะคะมันไม่ใช่สบู่แค่อาบน้ำให้มันชำระล้างสิ่งสกปรกเฉยๆแต่มันเป็นตัวอาบน้ำล้างหน้าแล้วทำให้กระจ่างใสขึ้นได้ คุณหนูคะ มันมีขอฉีดตรงนี้หน่อย หลับตาก่อน คุณหนูจะต้องกลิ่นหอมตัวเราจะต้องหอมตลอดเวลานะคะคุณหนูคะ เราจะต้องตัวหอมนะคะเราจะต้องเป็นหมาตัวหอมลูก สวัสดีทุกคน สำหรับใครที่นะคะมาตะกร้านี้นะคะคุณสามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าได้ที่ตะกร้าข้างล่างแต่ถ้าเกิดเข้าตะกร้าข้างล่างไม่ได้ นะคะให้ไปที่ บ้านสลาเขียวแอดมหาสุขช็อปบ้านสลาเขียวแอดมหาสุขช็อปจะมีแอดมินน้องไมค์คุยกับคุณนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่บ้านสลาเขียวแอดมหาสุขช็อปได้เลย นะคะตอนนี้มีตัวมาใหม่ของดร.มัลลิกานะคะเนี่ยจะมีตัวใต้ตาถ้าเราจะตึงใต้ตาต้องตึงก่อนตัวใต้ตาตึงของเรานะคะก็จะเป็นตัวที่ นะคะ ตัวใต้ตาตึงของเรานะคะก็จะเป็นตัวที่ นี่ค่ะตัวนี้นะคะ มันคือลิฟต้า eye gel ดร.มัลลิกาเพิ่งจะมาใหม่ มาได้2วันขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยมาได้2วันค่ะใครที่มีปัญหาใต้ตาและอยากจะให้ใต้ตาตึงนะคะจัดไปที่ลิฟต้า eye gel ดร.มัลลิกาสกินแคร์ได้เลยนะคะลิฟต้า eye gel จะอยู่ในตะกร้า นะคะที่ดร.มัลลิกาขออนุญาตปัก นะคะตะกร้านี้ค่ะลิฟต้า eye gel นะคะอยู่ในตะกร้านี้ปักให้แล้วนะคะทุกคนลิฟต้า eye gel ตัวฮอตที่สุดตัวนี้นะคะมันจะเป็นตัวที่ eye gel ดร.มัลลิกาลิฟต้า eye gel นะคะมันเป็นตัวที่ดร.มัลลิกาภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าวัยอย่างเราเนี่ยมีปัญหาถุงใต้ตาใต้ตาเหี่ยวใต้ตาเหียดใต้ตาแห้งและใต้ตาเนี่ย มันไม่ชุ่มชื่นและใต้ตาเนี่ยมีรอยตีนไก่รอยตีนเป็ดรอยตีนกา ไม่ใช่แค่รอยตีนกาโอ้ยบางคนรอยตีนเป็ดเลยค่ะ หนามากเฮี้ยงมากเหียกมาก คุณพี่ขาจัดไปค่ะลิฟต้า eye gel ดรมาริกาค่ะดรมาริกาลิฟต้า eye gel ตัวนี้มาแล้ว590 บาทเท่านั้น คนอื่นขาย700ไม่ขาย คนอื่นขาย790ไม่ขาย ต่างฝรั่งต่างชาติผลิตภัณฑ์ counter brand ขาย1,800ไม่ขายดรมาริกาขาย590 บาทค่ะลิฟต้า eye gel 590 บาทปริมาณ15 กรัม บีบออกมาเป็นหัวแม่เหล็ก นะคะลิฟต้า eye gel ดรมาริกาจะเป็นหัวแม่เหล็กแบบนี้ เป็นหัวแม่เหล็ก เป็นหัวแม่เหล็กแบบนี้ค่ะเป็นหัวแม่เหล็กออกมาปุ๊บ ทาใต้ตา หัวแม่เหล็กนี้นะคะมันจะเย็นๆ